เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีใช้ TikTok Live Studio นะครับ TikTok Live Studio ก็คือการทำ live stream บนแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ โอเค อันนี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะอันดับแรกก็เข้ามาใน Google นะครับ แล้วก็ search ว่า TikTok Live Studio นะครับ และคลิกมาที่ลิงก์แรกนะครับพอค้นหาเสร็จแล้วนะ ดาวน์โหลด Live Studio นะครับ แล้วกดตรงคำว่า Free Download for Windows นะฮะชึบรอดาวน์โหลดนะฮะแป๊บแต่เนี่ยผมดาวน์โหลดไว้แล้วไงผมจะลบไฟล์ก่อน อันนี้คือไฟล์เก่าผมนะ แล้วก็กดตรงนี้ปุ๊บ โอเค สมมุติเพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนาะ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็กด yes แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แต่ว่าผมดาวน์โหลดไว้แล้วเนาะ เราก็จะไปเข้าหน้านี้ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จแล้วเพื่อนๆอาจจะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆล็อกอินก่อนเลยนะครับ ล็อกอินเข้าบัญชี TikTok ของเพื่อนๆนั่นแหละ อันดับแรกนะเพื่อนๆเลือกได้เลยว่าเพื่อนๆจะเอาแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยจะเอาเป็นแนวนอนเพราะว่าสะดวกแบบแนวนอนนะครับ โอเค อันนี้ก็คือการเพิ่มฉากนะ การเพิ่มฉากก็คือเนี่ยสามารถเลือกได้เลยนะว่าจะเป็นธีมแบบไหนแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะ อาจจะเป็น Neon Light หรือว่า Yellow Power นะครับ เนี่ยสามารถเลือกได้เลยนะครับ ตามความชอบเนาะ แล้วก็นี่ สามารถเลือกได้ว่าจะให้กล้องอยู่ด้านล่างแบบนี้ หรือว่าจะเป็นแชทแบบนี้ เลือกได้เลยครับ แต่ว่าผมเลือกไปแล้วนะ จะเป็นแบบนี้นะ อันดับแรกนะฮะให้เพื่อนๆมาดูที่นี่ การจับภาพจอแสดงผลนะฮะ ก็คือนี่สำคัญที่สุดเลยนะฮะวิธีการเพิ่มไอ้พวกนี้มานะฮะ เพื่อนๆกดตรงเพิ่มแหล่งที่มานะ มันจะขึ้นหน้านี้เนาะ แล้วก็นี่เลยจะมีการจับภาพจอแสดงผลนะครับ แล้วว่าจะเป็นนะจะเป็นกล่องแชท จะเป็นการแจ้งเตือนสามารถเพิ่มได้เลยเนาะอยู่นี่ โอเคนะ สามารถเลือกได้นะ การจับภาพจอแสดงผลก็คือจะจับภาพหน้าจอของโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ของเรา เป้าหมายก็คือ เป้าหมายเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะว่าจะเป็นอาจจะเป็นเป้าหมายผู้ติดตาม หรือว่าจะเป็นเป้าหมายของขวัญก็ได้เนาะ สามารถเลือกได้เลยนะ แล้วก็กล่องแชทก็คือเวลาไลฟ์อยู่เนาะ แล้วก็มีคนเม้นต์มาหรือว่ามันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะฮะ เม้นต์มาก็ขึ้นตรงนี้เลย การแจ้งเตือน การแจ้งเตือนก็คือนี่นะ การแจ้งเตือน เวลาที่มีคนมากดติดตามเรานะ มันจะแจ้งเตือนขึ้นหน้าจอเลย เดี๋ยวจะพาไปดูอีก โอเคนะ เดี๋ยวผมจะพามาดูอีกเลยก็คือ สิ่งที่จะพาดูก็คือ กล้องนะคะ กล้องก็คือการที่เวลาเราไลฟ์ไปเนี่ยแล้วเราเปิดกล้องจะได้เห็นหน้าเราไปด้วยนะ แต่ว่าผมจะไม่เพิ่มเนาะ แล้วก็คือการจับภาพหน้าต่าง การจับภาพหน้าต่างเฉพาะหน้าต่างใดหน้าต่างหนึ่งที่เปิดอยู่บนเดสก์ท็อปหรือแล็ปท็อปของคุณนะประมาณนี้นะ นี่ปกติผมก็ไม่ได้ใช้นะเวลาไลฟ์เนี่ย ลิงก์สามารถเพิ่มลิงก์ต่างๆได้ เช่น ลิงก์จาก Easy Donate ลิงก์ให้คนมา donate ขึ้นจออะไรประมาณนี้นะครับ วิดีโอก็คือเพิ่มวิดีโอลงไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิดีโออะไรก็แล้วแต่นะ Cast Android กับ Cast iOS คืออะไร ก็คือเวลาเราจะเล่นเกมในมือถือเนี่ย แล้วเชื่อมต่อเข้ากับไลฟ์เราเนี่ย มันจะมีวิธีการ cast อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น cast แบบมีสายหรือว่า cast แบบไร้สาย ก็ต้องเลือกให้ตรงด้วยเนาะ ส่วนตัวเพื่อนๆเนี่ยใช้ Android หรือ iOS นะ เลือกให้ตรงด้วยนะครับ Card Capture Card Capture เนี่ยผ่านไปก่อนก็ได้นะครับ เป้าหมายก็พูดไปแล้วนะครับ การจัดอันดับผู้ชมนะ เดี๋ยวผมลองเพิ่มให้นะกันนะ การจัดอันดับผู้ชม นี่นะครับ สามารถ ปกติอันนี้ผมไม่ได้ใช้นะ แต่ว่าจะลองเพิ่มแหล่งที่มาให้ดูนะ เป็นยังไง ชึบนี่ประมาณนี้เลยนะ อาจจะเป็นชื่อผู้ใช้ที่แบบส่งของขวัญให้เราเป็นอันดับหนึ่งก็ได้นะ ประมาณนี้ แล้วก็เรามาดูต่อที่ข้อความนะ ข้อความกดเพิ่มไปเลย ข้อความเราสามารถพิมพ์อะไรก็ได้นะ ผมจะพิมพ์เป็นคำมั่วๆไปแล้วกัน เราสามารถเลือกสีข้อความได้นะฮะ ก็มีแบบอักษร หรือว่านี่อาจจะเป็นการเลื่อนก็ได้ เราสามารถปรับให้มันเลื่อนได้นะครับ ลองเพิ่มแหล่งที่มาดู ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็กดไลค์เนี่ยก็คือสามารถเริ่มได้เลยนะ เดี๋ยวจะพามาดูนี่ อันนี้คือเอฟเฟกต์ถ้าเราเปิดกล้องนะครับ อาจจะเป็นการแต่งหน้าและอื่นอีกมากมายด้วย เอฟเฟกต์เสียงนะ เอฟเฟกต์เสียงก็คือเวลาเราไลฟ์อยู่เราสามารถกดเอฟเฟกต์เสียงได้ อาจจะเป็นปรบมือ เป็นว้าว แล้วแต่เลยนะครับ ตั้งค่าเสียงก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ สามารถปิดลำโพงปิดไมค์ได้นะครับ แต่ผมไม่ปิดหรอก กดไลค์ก็คือเริ่มไลฟ์นะครับ โอเคสำหรับ TikTok Live Studio ก็มีประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม